ดีไซน์ใหม่โดนใจสายซิ่ง สำหรับปี 2026 Honda ได้ยกระดับความเท่ของ MSX 125 Grom ขึ้นไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ใหม่ที่ทั้งทันสมัยและดุดันยิ่งกว่าเดิม ไฟหน้าแบบ LED ทรงสปอร์ตถูกปรับให้เฉียบคมขึ้น พร้อมกับชุดแฟริงด้านหน้าที่ให้ความรู้สึกกระชับแต่แฝงความบึกบึน สีตัวถังใหม่แบบ matte metallic แอร์ละลายกราฟิกสุดล้ำเพิ่มมิติให้รถดูมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือฝาถังน้ำมันดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ต และตำแหน่งเบาะนั่งที่ให้ความรู้สึกขับขี่ที่เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและความสนุกในการขับขี่ในวันหยุดพักผ่อน Honda ยังคงเอกลักษณ์ของ MSX 125 Grom เอาไว้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นรูปทรงกระทัดรัดขนาดกระทัดรัดแต่โดดเด่นที่เห็นแล้วรู้ทันทีว่าเป็น Grom ซึ่งในเวอร์ชันปี 2026 ได้เพิ่มลูกเล่นเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้รถดูสมาร์ทยิ่งขึ้นทั้งหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงผลได้ชัดเจน และสามารถแสดงค่าความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเกียร์ที่ใช้อยู่และไฟเตือนต่างๆ อย่างครบถ้วนซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ขีดขีดขีด เครื่องยนต์ใหม่แรงจัดประหยัดจริง 2026 Honda MSX 125 Grom มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ขนาด 124.9 cc แบบ 4 จังหวะ 1 สูบระบบหัวฉีด PGM-FI และเกียร์ 5 สปีดที่ปรับจูนมาเพื่อให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นทั้งต้นและปลาย พร้อมความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมเหมือนเช่นเคย เสียงเครื่องยนต์ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Grom ที่แฝงความดุดันแต่ไม่หนวกหูเกินไป เหมาะกับผู้ใช้ทั้งวัยรุ่นและวัยทำงานที่ต้องการความสนุกในการขับขี่แต่ยังต้องการความประหยัดควบคู่ไปด้วย แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ประสิทธิภาพเครื่องยนต์ของ Grom นั้นไม่ธรรมดาสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราว 100 ถึง 110 กิโลเมตร ชั่วโมง และตอบสนองได้ดีในการขับขี่ในเมือง หรือแม้แต่การออกทริปสั้นๆ ตัวเครื่องยนต์ยังได้รับการพัฒนาให้ทนทานยิ่งขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนและลดเสียงดังจากเครื่องยนต์ทำให้สามารถขับขี่ได้ไกลอย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการสึกหรอของเครื่องยนต์ในระยะยาว ขีดขีดขีด ระบบช่วงล่างและเบรกที่พัฒนาให้มั่นใจยิ่งขึ้น ในด้านของระบบช่วงล่าง 2026 MSX 125 Grom ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เหมาะสมกับการขับขี่ในหลากหลายสภาพถนน ด้านหน้ามาพร้อมโช้คอัพแบบหัวกลับ Upside Down ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและการควบคุมที่แม่นยำยิ่งขึ้นในย่านความเร็วสูงหรือขณะเข้าโค้ง ด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวที่สามารถรองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่ในเมืองที่มีถนนขรุขระหรือหลุมบ่อรู้สึกนุ่มนวลและปลอดภัย ระบบเบรกของ MSX 125 Grom ปี 2026 ยังคงใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมคาลิเปอร์คุณภาพสูงที่ให้แรงเบรกสม่ำเสมอและมั่นใจ ระบบ ABS แบบ Single Channel ถูกติดตั้งมาในบางรุ่นย่อยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในกรณีที่ต้องเบรกกระทันหัน โดยเฉพาะในถนนที่ลื่นหรือฝนตกซึ่งช่วยลดโอกาสในการล้อล็อกและเสียการควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยางหน้าขนาดเศษ 120/70 และยางหลังขนาดเศษ 130/70 บนล้ออัลลอยขนาด 12 นิ้วยังคงให้การยึดเกาะที่ดีบนถนนหลากหลายพื้นผิว ทั้งการขับขี่ในเมืองหรือออกนอกเมือง ซึ่งเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคล่องตัวและความสนุกในทุกการเดินทาง ขีดขีดขีด ความสะดวกในการใช้งานและการตกแต่งที่ไร้ขีดจำกัด จุดเด่นของ Honda MSX 125 Grom นอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้ว ยังอยู่ที่ความสามารถในการตกแต่งและปรับแต่งที่หลากหลาย ตัวรถถูกออกแบบมาให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนแฟริงได้ง่าย มีน็อตยึดในจุดสำคัญที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ภายในไม่กี่นาที ซึ่งเหมาะมากสำหรับสายแต่งหรือผู้ที่ชื่นชอบการปรับเปลี่ยนสไตล์ของรถให้เข้ากับความเป็นตัวตนของตัวเอง Honda ยังออกแบบให้ Grom มีอุปกรณ์เสริมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งแฟริงรอบคัน ชุดไฟหน้าไฟท้ายแบบแต่ง การ์ดหม้อน้ำ ท่อแต่งเสียงหล่อ หรือแม้แต่สติกเกอร์ลายพิเศษที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ และยังมีศูนย์บริการที่รองรับการปรับแต่งอย่างเป็นทางการ เพื่อให้เจ้าของรถสามารถแต่งรถได้โดยไม่กระทบกับการรับประกัน นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของขนาดเล็กใต้เบาะที่สามารถเก็บของใช้จุกจิกได้ เช่นเครื่องมือเบื้องต้น ถุงมือหรือชุดกันฝนขนาดพับซึ่งช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้รถทั้งในเมืองและเดินทางไกลในบางโอกาส ขีดขีดขีด สรุปความคุ้มค่าและความน่าใช้ในปี 2026 หากพูดถึงรถมินิไบค์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย คงไม่มีชื่อไหนเด่นไปกว่า Honda MSX 125 Grom และในรุ่นปี 2026 นี้ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว เครื่องยนต์ใหม่ที่แรงและประหยัด ระบบช่วงล่างที่หนึบแน่นพร้อมรับทุกสถานการณ์การขับขี่ รวมถึงความสามารถในการปรับแต่งที่ทำให้เจ้าของสามารถสร้างสรรค์สไตล์ในแบบฉบับของตัวเอง Honda วางตำแหน่ง Grom ไว้สำหรับกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความสนุกในการขับขี่ ความคล่องตัวในเมืองและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ซึ่งในปี 2026 นี้ทาง Honda ยังมีการออกแบบแพ็กเกจสีพิเศษ และรุ่น Limited Edition ให้เลือกหลากหลายมากขึ้นพร้อมราคาที่เข้าถึงง่ายทำให้ Grom ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของสาย 2 ล้อที่ต้องการรถคู่ใจที่ครบทั้งสไตล์และสมรรถนะ สรุปแล้ว 2026 Honda MSX 125 Grom คือการผสมผสานระหว่างความทันสมัย ความแรงและความสนุกที่ไม่มีวันตกยุคไม่ว่าคุณจะเป็นนักบิดมือใหม่หรือมือเก่า Grom ก็สามารถตอบสนองได้อย่างลงตัวและยังคงเป็นสัญลักษณ์ของอิสระและความมันบนท้องถนนอย่างแท้จริง